สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะ ของวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ซึ่งตรงกับวันเสาร์นะฮะ ตรงกับวันเสาร์วันเดียวเท่านั้นนะ <laughs> ไม่มีวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สามสิบนะฮะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ รถไฟขบวนสินค้ากำลังมุ่งหน้าไปทางสถานีรถไฟหัวตะเข้นะนั่น เห็นนะฮะ ตรงด้านหน้านะ ถ้าเราไปจังหวะนี้มันจะดีเพราะว่าที่กั้นรถไฟจะ ถูกกั้นอยู่แล้วจะไม่มีรถวิ่ง ข้ามทางรถไฟ นะฮะ จากอีกฟากหนึ่งของอีกฟากหนึ่ง ของถนนฉลองกรุงเอ้ยของทางรถไฟนะ โอ้แต่ทางรถรถไฟกำลังจะสุดแล้วเราจะไปทันไหม คือถ้าไปตอนนี้มันจะดีมากเลยเดี๋ยวพยายามไปให้ทัน นะฮะผมจะไปให้ทันนะฮะ รถไฟ กำลังวิ่งไปอยู่นะเรากำลัง วิ่งไปเพื่อมาให้รถไฟมัน ไปสุดก่อนเรานะเพราะว่า บรรดารถทั้งหลายที่จะข้ามทางรถไฟข้างหน้านะฮะที่ถนนฉลองกรุงข้างหน้านั้น ไม่สามารถที่จะข้ามได้นะเพราะว่าเขาปิดให้รถไฟกั้นให้รถไฟผ่านก่อนนะ เร่งความเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงก่อน <laughs> คือต้องไปให้ทันก่อนที่ไม้กั้นจะเปิดขึ้นนะ เราเพราะว่าเราจะข้ามถนนฉลองกรุงที่ว่านั้นด้วยเดี๋ยวไปที่ คลองประเวศบุรีรมย์นะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โอ้โหนะเนี่ยไม่หยุดรถพระจอมเกล้าครับ เห็นไหมฮะโอ้ เพราะว่าคลองประเวศบุรีรมย์นั้นอยู่ทางขวามือเราฮะ อย่างนะฮะยังทันอยู่นะฮะ ยังทันอยู่ครับ ผ่านหน้าคณะวิศวกรรมศาสตร์นะฮะ ได้จังหวะพอดีนะฮะเสียงอาจจะดังหน่อยเพราะว่าผมเร่งความเร็วรถขึ้นมานะ ไม้กั้นยังไม่เปิดนะไม้กั้นยังไม่เปิดเรายังข้ามได้สบายเลยนะฮะ เพราะว่าถ้างั้นเนี่ยจะมีรถมาเยอะแยะมากมายเลย ก่อนที่ไม้กั้นจะเปิดเราจะไปก่อนนะ ไม้กั้นยังไม่เปิดนะเพราะว่ารถไฟยังวิ่งอยู่ฮะโอเคเลยสบายเลยฮะ นี่นะ เห็นไหม ไปไม่ได้นะฮะรถยนต์ไปไม่ได้นะสบายเราเลยนะเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นนะ ริมคลองประเวศบุรีรมย์ครับ สัญญาณชัดเจนดีไหมครับเพราะว่ามันเคลื่อนตัวไปด้วยนะฮะ โอ้โหพอไม้กั้นเปิดรถก็พากันมาแล้ว ด้านหลังเรานะ รถออกจากไม้กั้นมาแล้วฮะ เดี๋ยวเรา รถมาเยอะไหม เราจะข้ามไปตรงนั้นนะฮะ co-working space ตรงนั้นนะแต่ว่ารถรถ รถข้างหลังมาเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเลยโค้งตรงนี้ไปก่อนจะปลอดภัยกว่า เนี่ยเราจะข้ามไปตรงนั้นนะฮะเห็นไหมตรงนั้นอ่ะ เออไปตรงนี้เราไปค่อยวนกลับมา ไปกลับไปตั้งหลักตรงนั้นก่อน หาที่หยุดรถปลอดภัยกัน รถพากันมาจังหวะมาพอดี <coughs> รอตรงนี้ละ อ้าวข้างหน้าไม่มาแต่ข้างหลังมาไปไม่ได้ แอบทีนี้เป็นทีของเขาแล้วเมื่อกี้เป็นทีของเรา แต่ก็ยังดีนะข้ามตรงนั้นมาได้โดยง่ายเนาะ โอ้โหรถมากันเพียบเลยสิเนี่ย ดูสิ มากันเพียบเลยฮะรถมากันเพียบเลยเนี่ยแล้วก็อยู่ข้างหน้านี้นะรถติดนะ เห็นไหม ผมก็จะพยายามที่เอารถคันนี้เปิดเพลงดังเลยนะดังออกมาข้างนอกเลยนะเนี่ยผมพยายามพูดกลบเสียงเพลงให้เสียงเพลงออกมาในวิดีโอนะฮะ แหมแล้วดันมาเปิดเสียงเพลงดังลั่นออกมาข้างนอกเลย โอ้ไปไม่ได้เลยฮะ ดูดิ เอาอย่างนี้นะฮะเปิดอย่างนี้ดีกว่าโอเคขอบคุณครับ รถตำรวจ <laughs> ผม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 จะยูเทิร์นกลับนะเหมือนกับรถรถตำรวจจะรู้ใจนะเขาหยุดรถให้รถตีวนยูเทิร์นกลับได้เลยนะ ขอบคุณมากเลยนะตำรวจใจดีจังเลยเนี่ยผมจะเข้าไปตรงนี้นะเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เรามาจากถนนใช่ไหมแล้วทีนี้มันจังหวะมันลำบากเพราะว่าเรารถหลังก็มา รถมาจากตรงนี้ก็แอบมุมอยู่นะ เราก็เลยเลยไปตรงนั้นก่อนจริงๆถ้ารถมันลากนะเราสามารถวิ่งพรวดมาตรงนี้ได้เลยเอ่อแต่ทีนี้เรามองหลังไม่ถนัดเพราะว่ามือเราก็ติด ถือนี่อยู่เนี่ยเราจะไปตรงนี้ เห็นไหมฮะเห็นไหม เราใช้ เน็ตของ ดี แท็ก นะ ดี แท็ก อ่า ดี แท็ก <laughs> วันนี้ ก็จะหมดโปรของเอ่อเน็ตที่เราได้มาสิบกิกของอะไรนะเขาเรียก ของอะไรนะ ของกสทชเนาะเอ่อที่เขา ให้กดรับสิทธิ์มาสิบกิกมันเหลืออยู่ตอนก่อนถ่ายทอดสดเหลืออยู่ประมาณ สี่จุดสาม กิกผมเช็คดูเมื่อเช้าเนี้ยอ่า แล้วก็ ตอนเมื่อเช้าก็แทบจะไม่ได้ใช้ในจมือถือเลยก็เท่ากับว่า เริ่มต้นถ่ายที่ประมาณ สี่จุดสาม กิกที่เหลืออยู่อ่ะ มานั่งกันละทีนี้ ริมคลองประเวศบุรีรมย์นะโอ้โห รู้สึกว่าเหมือนน้ำขึ้นนะ เมื่อวานเนี่ยที่ผมบอกกันนะว่าฟ้ามันครึ้มแล้วมีผมไปดูวิดีโอย้อนหลัง มันมีฟ้าแลบแปรปราบอยู่ด้านหลังผม ด้านไกลๆ เห็นจากวิดีโอด้วยแหละโอ้โหน่าหวาดเสียวมากเลย แล้วก็ เมื่อคืนเนี่ยผมก็นึกว่าฝนจะตก พอนี้เสร็จปั๊บผมก็ออกไป ทานก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ที <laughs> ทานข้าวเนาะ เออเสร็จจากป้ายอยู่รถพระจอมเกล้าแล้วก็ออกไปทานข้าวเอารถมอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันก่อน ขับไปตรงนี้ปั๊บปั๊บนี่นะ คือมาตรงนี้โอ้รถติดเนาะ มาตรงนี้แหละมานี้ปั๊บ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 เหมือนเมื่อกี้เราเรามาทางรถไฟตรงนู้นใช่ไหม มาถึงตรงนี้เราก็ยูเทิร์นย้อนกลับเข้ามาตรงนี้ปั๊บ แต่เมื่อคืนเราไปโน่นไปทางโน้น ไปโน่นปั๊บมันจะมีทางเลี้ยวขึ้น สะพานข้ามคลองประเวศบุรีรมย์คือสะพานตรงนี้เห็นไหมฮะ ไปโน่นปั๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตลาดหัวตะเข้ ขึ้นสะพานข้ามคลองหัวตะเข้ไปจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ ก็เติมบอกเติมเต็มถังเลย เติมเก้าหนึ่งเต็มถังเลยลิตรละประมาณสิบเจ็ดบาทกว่าๆมั้งผมจำราคาเป๊ะไม่ได้แต่รู้สึกว่าจะประมาณสิบเจ็ดบาทนี่แหละ แล้วก็บอกเขาเติมเต็มถัง เติมไปเติมมาก็ก็พอดีหกสิบบาทพอดีเต็มเป๊ะพอดีเลย <laughs> แล้วก็ขากลับมาก็มานั่งทานข้าวมันไก่ผมไม่ได้จริงๆผมทานไก่ไม่ได้นะผมทานไก่ไม่ได้เพราะว่าโรคเกาต์มันกำลัง ก่อกวนผมอยู่ไง <laughs> ผมเลยทานไก่ไม่ก็ได้ แต่ว่าก็นานๆทีก็ ไม่ก็ได้เพราะว่ามันก็เกือบเดือนแล้วผมไม่ได้กินไก่มา <laughs> อยากกินไก่เพราะแต่ก่อนผมชอบกินไก่มากเลยคือข้าวเหนียวส้มตำเนี่ยไก่ย่างเนี่ยโอ้มันของโปรดของผมเลยผมเลยกินไก่ประจำทุกเกือบทุกวันเลยแล้วก็ตรงปีกตรงขามันเนี่ยไอ้ตรงที่ไอ้มีกรดยูริกเยอะๆเนี่ยแหละผมชอบกินตรงนั้นด้วย <laughs> กรดยูริกนะส่วนมากเขาบอกว่ามันจะอยู่มันจะอยู่ในไก่แต่ตรงส่วนที่มันอยู่เยอะที่สุดของไก่ก็คือตรงปีกไก่ตรงปลายปีกไก่อยู่ตรงยอด เหมือนกับเรากินคะน้าอย่างเงี้ยก็มีกรดยูริกอยู่ จะอยู่ตรงยอด ตรงยอดของคะน้าอ่ะนะ ทานข้าวมันไก่เสร็จก็เสร็จประมาณสักสามทุ่มครึ่งนั่นแหละ เข้ามา ที่พักนะเข้ามาที่พัก นี่คลองประเวศบุรีรมย์เออบุรีรมย์เข้ามาที่พัก นี่ที่พักอยู่ตรงโน้นนะ ถัดจากคลองเข้าไปหน่อยนึง ฝนก็ตกลงมาประมาณสักสี่ทุ่ม แต่ผมเข้าไปที่พักได้สักพักหนึ่งแล้วแหละฝนตกลงมาแล้วก็แต่ไม่ได้ตกแรงนะ ตกแบบคือถ้าคนเดินตากฝนก็ไม่ค่อยเปียกอ่ะเออกึ่งเดินแบบรีบๆหน่อยอ่ะ ขยันซอยเท้าแบบรีบๆหน่อยนะผมว่าไม่เปียกอ่ะเพราะว่าเหมือนกับฝนตกปล่อยๆมันแทบจะไม่ได้เป็นน้ำเป็นเนื้ออะไรเลย แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่ามันก็ตกอยู่พักนึงก็ทำให้ดินมัน มันคลายความ ร้อนออกไปเนาะมีความเย็นเข้ามาแทนที่วันนี้ก็อากาศค่อนข้างดีแล้วก็เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาอากาศก็เย็นสบายเลยเย็นสบายไม่หนาวไม่ร้อน ก็ร้อนอยู่แต่ว่าไม่ร้อนมากเออเปิดพัดลมนี่ก็ เบาๆอ่ะปกติเปิดเบื้องสุดแรงอ่ะ <laughs> แต่เราเปิดเบาๆก็พออยู่ได้อยู่เย็นสบายเลย นะ อ่า เก่งบางอ๋อไม่ใช่แกว่งบางทรายนะ นี่นะคลองประเวศบุรีรมย์รู้สึกว่าตอนนี้เขามาขุดลอกคลองหรือเปล่าเนี่ยไม่มีต้นไม้อะไรขึ้นมาบังแล้วผมจะเอาให้ดู วันก่อนมาเนี่ยแบบ โดนต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ริมคลองเนี่ยบังทัศนียภาพหมดเลย <laughs> มองไม่เห็นคลองเลยใช่ไหมวันก่อนเห็นไหม ทางนี้มันจะไป ประเวศไปพระโขนงนะ ผ่านไปตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารและกำบังส่วนที่ติดกับคลองประเวศบุรีรมย์นะ ก็ไกลนนเลยเห็นเรือตัวนั้นไหม เลยเรือตัวนั้นไปอีกนะ <laughs> ตรงนั้นยังไม่ถึงครึ่งของครึ่งเลยนะ ไปอย่างนี้ แล้วก็เป็นวัดสี่วัดสามวัดสองวัดหนึ่งเอ่อคลองสี่จะอยู่ตรงวัดสี่นั่น ส่วนตรงเนี้ย ก็เป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารและกระบังต่อไปอีกไปจนถึงตรงคลองเอ่อตรงนั้นก็จะเป็น โรงเรียนพจน์พิทยพยัตนะ หลวงพจน์พิทยพยัตนะเป็นนามของ ของคู่สมรสของคุณหญิงเลี่ยมคุณหญิงเลี่ยมเนี่ยเป็นธิดาท่านท่านเจ้าคุณทหารหรือว่าเป็นธิดาของท่าน ท่านเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์เนาะ ซึ่ง คุณหญิงเลี่ยมเนี่ยได้บริจาคที่ดินตามความประสงค์ของท่านเจ้าคุณทหารนะหรือว่าท่านเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์นะ โรงเรียนพจน์นี่ก็เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ได้รับ จากการบริจาคของ ท่านนะนะเอาง่ายๆว่ามาบริจาคสมัยที่คุณหญิงเลี่ยม นะ เพราะว่าท่านได้ปรารภกับบุตรีของท่านคือคุณหญิงเลี่ยมไว้นะฮะ เพราะว่าแล้วก็โรงเรียนพจน์พิทยพยัตเนี่ยก็เลยนำนามของหลวงพจน์พิทยพยัตซึ่งเป็น คู่สมรสของ คุณหญิงเลี่ยมมาเป็นชื่อโรงเรียนนะแล้วก็ถัดไปก็เป็นวิทยาลัยช่างศิลปะของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ปั๊บอยู่ตรงนั้นเนาะ ท่านก็จะเห็นนะตลาดเก่าหัวตะเข้ที่เราไปวันโน้นอ่ะแต่เราไปทางริมทางรถไฟเห็นนะ เราไปทางโน้น ไปทางริมทางรถไฟนั่นๆคือเมื่อกี้เนี้ยถ้าเรามาเมื่อกี้เนี้ยเราก็ข้ามถนนปุ๊บไปเลยเราไม่เลี้ยวเข้ามาตามถนนนี้จริงๆเมื่อกี้เราน่าจะไปหัวตะเข้เลยนะเพราะมันข้ามง่ายมากแล้วก็ไม่มีรถตามหลังด้วยเออคือได้ไปทางเนี้ย ปั๊บเลาะทางรถไฟไปปั๊บจะถึง โรงเรียนพจน์จะถึงสถานีรถไฟหัวตะเข้ถึงโรงเรียนพจน์ถึงวิทยาลัยช่างศิลป์เลี้ยวขวาเข้าไปปั๊บก็เดินเข้ามาหน่อยก็จะเจอตลาดเก่าหัวตะเข้อยู่ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้เป็น ฝั่งอีกฝั่งคลองนึงเป็นตลาดใหม่ <laughs> นะโอเค อธิบายกันยืดยาวเลย สำหรับ คนที่เข้ามาชมใหม่ๆก็สามารถที่จะได้รับชมรับฟังได้นะฮะเพราะว่าบางท่านก็อาจจะ วันก่อนเนี่ยผมถ่ายทอดสดอยู่ที่นี่แหละเน็ตดีแท็กของที่นี่แหละมันทำให้เน็ตผมหลุดไปเลยผมเลย ผมเลยไม่เอาเน็ตตัวนี้มาถ่ายทอดอีกเลย กลับมาวันนี้ลองมาดูอีกว่ามันจะหลุดไหม <laughs> สงสัย <laughs> โอ้วันนี้ ดูนี่ เห็นเห็นไอ เขาเรียกว่าอะไร เห็นเงาน้ำไหม ที่มันอยู่ในภาพอ่ะ เออมันใสเหมือนกระจกเลยนะ แต่แต่แต่ในสายตาเราเนี่ยมันมันจะไม่เหมือนกับเอ่อ ที่ผมมองผ่านกล้องนะผมมองผ่านกล้องเนี่ยมันใสมากเลยแต่ว่าในความเป็นจริงมันจะมีสีเขียวๆขุ่นๆสักนิดนึงนะ คือคือพอมัน <laughs> ผ่าน แอปของกล้องเนี่ยมั้งผมว่านะมันทำให้สีมันสวยขึ้นอ่ะสวยกว่าตาเห็นอีกอ่ะนะ ป๊าดอันนี้ยังไม่ได้เสียบไม้นะยังไม่ได้เสียบไม้เลย อ่าโสพล โสพลนี้ก็อยู่ริมใกล้ๆริมคลองประเวศบุรีรมย์นะฮะโสพลเนาะ โสพลทองวิจิตรนะฮะทางนี้ไปบางปะกงเลยนะ คลองนี้ขุดเชื่อมระหว่างแม่น้ำบางปะกงนู้นจากอำเภอบ้านโพมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ไปจนถึงโน่นเลยไปถึงประเวศไปถึง ไปถึงพระโขนงเชื่อมกับ เชื่อมกับคลองพระโขนงแล้วก็ลงแม่น้ำเจ้าพระยา พูดง่ายว่าเป็นคลองที่ขุดเชื่อมระหว่างแม่น้ำบางปะกงกับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะเป็นแม่น้ำสายใหญ่ ของ ของพื้นที่แถบนี้เนาะเป็นลุ่มน้ำขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ เพราะแม่น้ำบางปะกงนี่ก็ใหญ่อยู่นะช่วงที่จะไหลลงทะเลตรง ก่อนที่จะ ข้ามไปฝั่งชลบุรีนะเห็นปะตรงนั้นนะเนาะ ใหญ่อยู่ นะ อำนวยการขุดโดยท่านเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์แล้วก็ เรียก ขานกันนามของท่านว่าท่านเจ้าคุณทหารนะครับก็เลย เอ่อท่านก็ อำนวยการขุดมาถึงเนี่ยหัวตะเข้เนี่ยแหละเห็นชาวบ้านเขา กินเหล้าตีกันก็เพราะว่าไม่มีการศึกษาท่านก็เลย ปรารภกับบุตรหลานของท่านว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ให้บริจาคที่ดินของท่านนะ บริเวณนี้ ให้สร้างเป็นสถาน ศึกษานะฮะ ก็เลยนำนาม ของท่านมาเป็น ชื่อของ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะมีนามของท่านเข้ามามีคำว่าเจ้าคุณทหารอยู่นะฮะนี่แหละฮะเป็น ความหมายของคำว่าเจ้าคุณทหารที่มีอยู่ในชื่อของสถาบันนะครับ บางคน ผมว่า <laughs> คนส่วนมากอาจจะไม่รู้นะ <laughs> คนส่วนมากอาจจะไม่รู้ เด็กนักศึกษาใหม่ๆเนี่ยไม่รู้ว่า ผมว่าไม่ได้รู้จักกันทุกคนอ่ะ เชื่อไหม <laughs> เอาละก็ มีหลายคนถามผมว่า คือพระจอมเกล้าเนี่ย เป็นนามของพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนาะบิดาแห่งวิทยาศาสตร์นะฮะ ก็นำนั้น ก็นำพระนามของท่านนะมาเป็นชื่อสถาบันเอ่ออันนี้คนทั่วไปรู้จักกันดีอยู่นะฮะแต่ว่า พอมีคำว่าเจ้าเจ้าคุณทหารมาจากไหน <laughs> ก็เลยว่า นะ อ่านี่แหละเป็นที่มาโอ้วันนี้ เดี๋ยวเอารถเข้าร่มก่อนนะฮะมัน อ่าเดี๋ยวมาต่อไหมเดี๋ยวเอารถเข้าร่มก่อนสงสารรถเมื่อกี้มาก็วางเลย เดี๋ยวขอโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับพอดีมี โอ้ยไม่ได้เท่าไหร่ครับ มันก็บอกไปสองหมื่นเขาก็ยังลังเลอยู่อ่ะก็เลยไม่ได้บอกยอดย่อยเท่าไหร่ จะเอาไปรวมกับอันอื่นใช่ไหม เออมันต้องรวมอ่ะมันมันมันก็จะง่ายขึ้นไง คือจะไปเอายอดเดียวมันไม่ได้หรอกตอนนี้มันจะตายเอาเพราะว่า ตามที่บอก เออ อยู่โน่นด้วยเหรออยู่ฝั่งโน้นด้วยเหรอ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมันก็ไม่คิดอ่ะมันมาแล้วมันก็ด้วยใจใครหรอก อ่านะ โอเคเดี๋ยว ใช้อุปกรณ์เราก่อน เอา เดี๋ยวนะ ขั้น ขั้นตีก็สิตีบ่ได้ เอาละตอนนี้ก็ เอาขาตั้งตรงนี้มันจะไหวไหมเนี่ย ลมมีไหมเนี่ย ก็ทักทายกันไปเรื่อยๆก่อนนะตอนนี้เนาะ โอ้มี เมื่อกี้นี้ก็ กางขาออกมันก็จะ ได้สักขั้นหนึ่งก่อน สักหนึ่งลักกัน อืม นะฮะ ถ่ายไปยาวๆเลย เอามาใส่ไม้กันเดี๋ยวก็ ยังพอได้ยินชัดเจนอยู่ใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้ พอได้ยินชัดเจนอยู่เนาะ ไม่อยากจะหยุดถ่ายทอดแต่อยากจะไปเป็นเทปเป็นเดียวไปเลย <laughs> เออ อืม แหมไม่น่าเลย